สวัสดีครับเชฟ
ได้ปลานิลมาครับแต่หวังว่าจะอร่อยแล้วก็ปลาสุก
ทำอะไรวันนี้
ทำเป็นปลาราดน้ำพริกน้ำแกงครับตัวนี้จะเป็นเครื่องแกงฉู่ฉี่ครับทานคู่กับซอสผ้านะครับปลานี่จะเอาไปทอดคล้ายๆกับการกงฟรีครับเวลาทานก็ให้คนๆแล้วก็ ตักคู่กับปลาทาน
ต้องการให้สองรสปนกัน
ใช่ครับ
ไปไหนกลับมา กลับมา
ครับ
ไม่รู้ตัวเลยครับตอนนั้นรู้สึกแบบว่าอยู่ตรงนั้นไม่ได้ครับรู้สึกอันตรายครับ
ก็ยังข้องใจนะ ว่าเอาซอสแกงกับซอสพล่ามา